เราทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินใจเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่เพื่อสิ่งใด มีหลายอย่างในโลกนี้ที่ดึงดูดใจเราให้ใช้เวลาและกำลังทั้งหมดในการแสวงหาเพื่อที่จะได้มาครอบครอง แต่ถึงแม้เราจะได้ทุกสิ่งตามที่ต้องการ ก็คงไม่อิ่มเอมใจและสามารถเติมเต็มชีวิตเราได้ เท่ากับการได้พระเจ้าอยู่ในหัวใจ
ในส่วนที่แม่มาแสวงหาพระเจ้าอยู่เสมอก็คือในส่วนตัวครั้งแรกแม่ก็คือแม่ทำงานการของแม่ ทำแล้วมันก็เหน็ดเหนื่อยมาก แม่ก็ได้พึ่งพาพระเจ้า ในการที่แม่หันมาหาพระเจ้าเสมอเสมอเพราะแม่ เดินไปด้วยตัวเองเหนื่อย แต่พอแม่กลับหันมาหาพระเจ้าทีไรแม่ก็จะหายเหนื่อย วันหนึ่งแม่นั่งอยู่เนี่ยแม่คิดนะงานการของแม่เรียบร้อยทุกอย่างพอแม่อธิษฐานขอขอบพระเจ้า แล้วทำไมงานของพระเจ้าแม่ทำน้อยลง หนึ่งแม่ไปแคร์ไม่ค่อยได้สองแม่ไปนิเวศอธิษฐานไม่ได้แม่เคยเรียนพระคัมภีร์ นานมาแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้เรียน ตอนเช้าแม่มาอธิษฐานเช้าได้ก็มาไม่ได้มาไม่ไหว แม่ก็รู้สึกว่า แม่ต้องปรับปรุงตัวเอง เพราะว่าพระเจ้าให้แม่เยอะมากทุกอย่างแม่ไม่เคยยึดว่ามันเป็นของแม่แต่แม่รู้สึกเสมอว่านี่คือของพระเจ้า แต่แม่ก็ยังขัดใจอยู่ตัวเองอยู่อย่างเดียวคือหนึ่งทำไมเราไปงานของพระเจ้าไม่ได้แม่ก็เริ่มอธิษฐานขอหนูทำภารกิจของพระเจ้าได้เหมือนงานส่วนตัวของหนูขอหนูมีใจมุ่งมั่น อยากไปอยากทำแม่ยอมรับว่าแม่เหนื่อย เช้าแม่ตีสี่ก็ต้องตื่นละ ตีสี่ตื่นตีหนึ่งถึงจะได้นอนอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันพอมันเป็นวันอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยแม่ก็จะนอนสายได้เพราะมันหนึ่งไม่มีใครมาปรับตังเรา เราก็ไปกินเวลาของพระเจ้า แม่ขอบคุณพระเจ้า ที่แม่กล้ามา กล้ายอม ตอนมารู้สึกไม่มีแรงแล้วไม่ไหวมา ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกแกะก็เพิ่มมาทาง คนที่เป็นลูกแกะแม่นะเพิ่มขอมาโบสถ์เองร้องตามมาโบสถ์โดยที่แม่ก็ไม่ได้ไปประกาศกันแม่ก็ถามพระเจ้าแล้วจะทำยังไง หนูทำไม่ได้ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามาใส่ความคิดให้แม่มาอธิษฐานเช้าให้แม่ไปนิเวศ แล้วก็มีสันติสุขในการทำก็ขอบคุณพระเจ้าที่แม่รู้สึกดีอ่ะแล้วไม่เหนื่อยกับการกระทำที่เราไปทำงานที่เกี่ยวกับการส่งลูกแกะก็ดีการมีกิจกรรมที่โบสถ์ก็ดีวันอาทิตย์ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ให้ทำได้อ่ะ พระเจ้าคงอยากให้แม่ประกาศตัวเองด้วยชีวิตเนาะเพราะว่าแม่เป็นคนพูดกับพระเจ้าเองว่าแม่อยากประกาศด้วยชีวิตของแม่ แม่ดูว่าประกาศด้วยคำพูดมันไม่แน่น แม่อยากเดินตามพระเจ้าแบบพระเจ้าอยากให้แม่เป็นอยากให้แม่ทำที่แม่มาเดินมาโบสถ์กับพระเจ้าเนี่ย ตอนที่แม่ เดินเดินมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนเรามันก็ต้องมีล้มมีลุกมีคุกมีคานเนาะ แต่มีพระเจ้ากอด แม่อ่านพระคัมภีร์ไม่เก่งอ่านก็กระโดดไปเรื่อยแหละแต่ว่าแม่จะขยันอธิษฐานขยันขอขยันบอกขยันพูดแม่ขอบคุณพระเจ้านะที่ว่า พระเจ้าดูแลแม่ พระเจ้าดูแลแม่ทุกลมหายใจก็ว่าได้ แม่สัมผัสได้ พระเจ้าเป็นอะไรโอ้พระเจ้าเป็นความรักของแม่พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นพระคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าคือชีวิตของแม่ แม่รักพระเจ้ามาก รักขนาดว่าถ้าถามว่าแม่หมดเนื้อหมดตัวเลยแล้วให้แม่เดินออกไปจากพระเจ้าแม่ไม่ไป แม่คิดว่าชีวิตเนี้ยเพราะทุกอย่างที่แม่นี่มีเนี่ยพระเจ้าให้ แม่มาไม่มีอะไรศูนย์ ศูนย์ลบ พระเจ้ายิ่งใหญ่มากแล้วแม่ก็รักพระเจ้ามาก แต่แม่ว่านะยังไงอ่ะแม่ก็คงไม่รักพระเจ้ามาก แม่ว่าพระเจ้ารักแม่มากกว่า แน่ๆเลยอ่ะเพราะแม่ยังแวะยังเลี้ยว ก็อยากขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะก็ในส่วนตรงนี้นะของตัวปุ้ยเองก็คือในส่วนที่คือเรารู้ว่าพระเจ้ารักเรามากพระเจ้าคือดูแลทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เมื่อเราแสวงหาพระองค์อ่ะคือพระองค์บอกแล้วพระองค์ไม่เคยเป็นหนี้ใครพระองค์ก็ตอบแทนมาด้วยความรัก ที่ให้กับเราอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนที่เหมือนแบบว่าพอเราได้มารู้จักพระเจ้ามากขึ้นโดยการอ่านพระคัมภีร์ก็คือพระเจ้าบอกแล้วว่า พระเจ้าเป็นคือพระเจ้าไม่มีอะไรมาให้เราอะแต่ว่าส่งพระคัมภีร์ที่เขียนมาตั้งกี่พันปีรวบรวมไว้แล้วคือนั่นคือน้ำพระทัยของพระองค์ที่อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วอ่านมาก็แบบได้เจอว่าพระเจ้ารักเรายังไงพระเจ้ามีแผนการยังไงในชีวิตเราอะไรเงี้ยค่ะ คือความรักของพระเจ้ามัน ทั้งชีวิตเราตอบแทนไม่ได้อะค่ะคือมันตอบแทนไม่ได้จริงๆแต่ว่าเราก็จะเหมือนแบบอยากใกล้ชิดอะอยากรู้จักคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบมันเป็นเหมือนข้อตกลงอะค่ะของเหมือนพูดง่ายถ้าสมมติว่าเป็นสามีภรรยากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีข้อตกลงที่เราจะร่วมชีวิตด้วยกันโดยมีข้อตกลงที่เราจะต้องใกล้ชิดกันเราจะต้องแสดงความรักซึ่งกันและกันอะไรประมาณมันเหมือนอย่างเงี้ยคือเรารักพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็รักเราอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้เหมือนแบบว่าพระเจ้ากำลังฝึกและเตรียมตัวเองที่จะรับใช้พระองค์ในหน้าที่ที่มากขึ้นคืออยากจะรับใช้พระองค์มากขึ้นนะคะก็คืออธิษฐานเหมือนกันว่าพระองค์จะให้ทำอะไรคือเหมือนแบบอยากไปให้ชีวิตตัวเองเป็นพรกับคนอื่นเป็นพรกับคนอื่นไม่ว่าบางทีเราอยู่ในกลุ่มของเราแค่เนี้ยมันก็จะเหมือนแบบ มันอยู่แค่กรอบเล็กๆอะค่ะแต่เหมือนพระเจ้ากำลังจะฝึกว่าเจ้าต้องไปไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบ มีความรู้สึกว่าอยากจะดูแลเด็กคือเด็กสถาบันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบอยากจะเอาสิ่งที่ตัวเองผ่านมาเพราะตัวเองก็ผ่านชีวิตมาเยอะแล้วก็น่าจะดูแลเขาในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรนะการวางตัวการในเรื่องของความรักในเรื่องของอะไรต่างๆหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกก็ขอพระเจ้าที่พระเจ้าจะนำด้วยกันว่าจะส่งตัวเองไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ พระเจ้ารัก ชนชาติอิสราเอลใช่ไหมแล้วมีความรู้สึกว่าคืออยากไปอะค่ะแต่ว่าด้วยเวลาของตัวเองอะไม่มีทางไปได้แน่นอนก็คือว่าเหมือนแบบ ตัวเองอยู่ที่นี่คนเดียวแล้วคือแบบไปอิสราเอล10 กว่าวันแล้วต่อจากเบนนี่ฮินอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นเวลาทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณเกือบครึ่งเดือนใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าโอ้ไม่ได้แล้วแต่ว่าวันนั้นคือแบบว่าโอเคพระเจ้าถ้าอยากคือแบบอยากไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบอยากรู้ว่าพระองค์อะอวยพรชนชาตินี้เพราะอะไรแบบทำไมถึงรักทำไมถึงแบบพระองค์แบบรักแล้วดูแลเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาเลยแบบทำส่วนของตัวเองเต็มที่คือเขียนใบลาก็เขียนเลยนะ <laughs> ว่าตัวเองขอลาเท่านี้โดยเดือนนี้มาทำงานปกติในวันที่เรามาได้แต่ขอไม่รับเงินเดือนก็คือจ่ายราคาอย่างที่สุดที่เราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งใบลาไปแบบนั้นเขาก็เซ็นอนุมัติมาก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาเซ็นมาก็คือหักเฉพาะวันที่เราไปเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ค่าตั๋วเครื่องบินพระเจ้า ก็สามารถขายได้แบบว่าเดือนแบบเป็นเดือนที่งงแบบขายได้แบบประมาณ 5-6 ห้องในระยะเวลาเดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือสิ่งที่พระเจ้าให้ก็คือมัน cover ระหว่าง ครอบคลุมถึงค่าตั๋วเครื่องบินและค่าเดินทางทั้งหมด สิ่งที่พระเจ้าให้ก็บอกแล้วถ้าเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าก็ให้เราอย่างเต็มที่ ค่ะในส่วนตัวก็คือว่าถ้าการแสวงหากับการแสวงของที่เราอยากได้อะค่ะคือบางทีสิ่งที่เราอยากได้อะมันเป็นความอยากที่แบบว่าพอมันอยู่ในใจเรามันอยากมันก็เหมือนแบบมันอยากไม่รู้จบอะค่ะมันอยากไม่รู้จบแต่ถ้าเราหาพระเจ้าอะพระเจ้าก็แบบว่า จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเพิ่มเติมคือพระเจ้าก็บอกแล้วพระเจ้าก็คือเติมในสิ่งที่เราขาดอยู่แล้วสิ่งก็เลยมองว่ามันคุ้มกว่ากันนะคะที่เราจะแบบวิ่งไปหาอย่างอื่นคือแบบไปหาเงินไปหาสิ่งที่เราต้องการด้วยความ อะไรด้วยความเหนื่อยของเราเองอะที่เราต้องแบบโอ๊ยวิ่งไปหาต้องแบบทุกอย่างมันเหนื่อยแต่ว่าหาพระเจ้าอะพระเจ้าให้อย่างง่ายอะค่ะพระเจ้าแบบมีความสุขมันคุ้มกว่ากันเยอะนะคะคือแบบบางทีอธิษฐานแล้วก็ทำส่วนของเราเต็มที่ ก็คือไอ้อย่างที่หาของภายนอกอย่างเงี้ยโลกแบบสิ่งอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะมันเหนื่อยแล้วแล้วแบบว่าบางทีมันก็ไม่ได้แต่หาพระเจ้าคือยังไงก็ได้ชัวร์ๆพระเจ้าก็บอกแล้วพระเจ้าไม่เคยพระเจ้าสัตย์ซื่อเสมอค่ะแล้วพระเจ้าไม่เคยผิดคำสัญญากับเรา